ใช่ค่ะ จีโดนช่างแต่งหน้าทำผมเทในวันเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชทุกคน หลายคนอาจจะรู้นะคะว่าเรากำลังจะแต่งงานเนอะก็เลยมีนัดเข้าไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช แต่ว่านั่นแหละ birth but with me สุดๆ จีรอช่างแต่งหน้าทำผมตั้งแต่ตี 4นะคะ จนตี 5ก็แล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะแต่งเองเลยดีกว่า เพราะว่าเรานัดช่างภาพไปตอน6โมงเช้าเนอะโชคดีมากๆงานผมได้พี่นับไฮป์ซาลอนนะคะ ช่วยทำให้ เอาจริงๆจีก็ไม่ได้โกรธนะทุกคนไม่ได้หัวเสียด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นรีบอยู่นะคะ ไม่มีเวลาให้นอยเลย เกือบ7โมงเนี่ยเขาก็ได้มีไลน์มาแล้วก็โทรมาขอโทษนะคะ สรุปก็คือลืมตื่น ซึ่งบอกตรงๆว่าจีเข้าใจนะ แต่ว่าก็ยังไม่อยากคุยนะคะ คือไม่ได้โกรธแต่ว่าผิดหวังมากกว่า มันเป็นวันดีๆของเราเนอะทุกคนมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอะใครจะมีโอกาสได้แต่งชุดไทยเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชหลายครั้งในชีวิตนึกออกปะแล้วเอาจริงๆ ช่างแต่งหน้าก็คือมีให้เลือกเยอะมาก จีก็ตั้งใจเลือกเขาจากผลงานของเขาอะพอเจอแบบนี้ก็เลยเป็นความรู้สึกผิดหวังมากกว่าคืออันเนี้ยยังโชคดีที่จีแต่งหน้าเองเป็นเนาะแต่ถ้าคนที่แต่งหน้าไม่เป็นอะวันนี้คงกลายเป็นวันแย่ๆในชีวิตของเขาไปเลยนั่นแหละทุกคนแต่อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอนะคะ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ประหยัดค่าช่างแต่งหน้าไปเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือได้เห็นว่ามีใครบ้างที่ support ทั้งกายและใจนะคะ ทุกคนคือช่วยอวยสุดๆ แต่ว่าหน้าวันนี้ที่สวยเป๊ะโซได้ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับดรยังเกอร์นะทุกคนจีแอบไปทำหน้ามาก่อนที่จะวันงานประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ หน้าก็คือกริบมาก เดี๋ยวจีขึ้น list ไว้ให้นะคะ ว่าก่อนวันเข้าเฝ้านี้จีทำสวยอะไรไปบ้างเนาะทำไปหลายอย่างเลย แต่ที่เน้นมากๆคือความธรรมชาตินะคะ เราไม่อยากให้หน้าดูแข็งจนเกินไปเนาะที่นี่ก็คือตอบโจทย์มากทำออกมาได้แบบกริบแบบไม่ต้องงอช่างแต่งหน้าเลย เพราะว่าช่างแต่งหน้าไม่มานะคะ